นางสาวทิพานันศิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเตือนพี่น้องประชาชนศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งบิตคอยน์และคริปโตเคอเรนซีอาจถูกหลอกลวงสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างทั้งนี้ปัจจุบันพบว่ามีกลุ่มผู้เสียหายถูกหลอกให้ลงทุนซื้อขายเหรียญคริปโตสูญเงินไปกว่าหลายล้านบาทนางสาวทิพานันกล่าวว่ารัฐบาลยังยืนยันว่าสนับสนุนการลงทุนด้านดิจิทัลเพื่อความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจโดยปัจจุบันประเทศไทยมีกฎหมายที่กำกับดูแลการออกและเสนอขายสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยโดยตรงคือพรกการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเพื่อคุ้มครองผู้ลงทุนลดความเสี่ยงจากการถูกหลอกหรือถูกเอาเปรียบสร้างความชัดเจนในการกำกับดูแลผู้ที่ต้องการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลนี้โดยสุจริตสามารถทำได้และป้องกันการฟอกเงินหรือใช้สินทรัพย์ดิจิทัลในทางไม่สุจริตและเพื่อให้สามารถนำเทคโนโลยีมาทำให้เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน ส่วนหากมีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ก็จะมีโทษทางอาญาโดยฐานความผิดและอัตราโทษเทียบเคียงได้กับกฎหมายว่าด้วยหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์และยังมีการนำบทบัญญัติเกี่ยวกับมาตรการลงโทษทางแพ่งมาบังคับใช้เพื่อการบังคับใช้กฎหมายนี้ด้วยรัฐบาลมีความห่วงใยเป็นอย่างมากมีการกำกับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการป้องปรามและเร่งให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายและการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อความรู้ความเข้าใจหลีกเลี่ยงไม่ให้เผชิญความเสี่ยงจนเกิดการสูญเสียรวมทั้งตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ